สวัสดีผู้ดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้ผมมีเทคนิคจะมาบอกเพื่อนๆนะครับวิธีครับของทองให้ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับย้ำนะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นนะครับผมสามารถทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแค่ดูแล้วทำตามผมนะเดี๋ยวผมจะบอกไปเรื่อยๆอันดับแรกเลยครับต้องกดไลค์กดติดตามคลิปวิดีโอนี้ก่อนเพราะหาข้อมูลมาก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันก็ฝากเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะกันนะครับคลิปหน้าจะได้มีข้อมูลอะไรดีๆมาบอกกันแบบนี้อีกหลังจากที่ปล่อยคลิปวิดีโอนี้ไปนะครับผมสี่วันที่แล้วเมื่อประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ว่าคลิปวิดีโอเนี้ยผมอัดไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่น่าจะยี่สิบสาม ยี่สิบสองแล้วนะครับก็ดูจากคลิปนะครับคุณผู้ชมยังเลเวลห้าสิบสองอยู่เลยนะครับเป็นแบบ patch เก่าอยู่เลยแต่เพิ่งมาลงนะครับผมดองคลิปไว้เยอะมากและอีกอย่างต้องทำข้อมูลอะไรต่างๆนะเยอะด้วยนะครับกว่าจะเอามาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเดี๋ยวไม่ใช่ว่าหมกนะเดี๋ยวหาว่าแบบรู้ข้อมูลแล้วไม่ยอมมาบอกอะไรอย่างนี้ใช่นะครับคือผมต้องเตรียมข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะมาบอกนะครับให้มันชัวร์ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมาบอกอะไรไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมโดนทัวร์ลงอีกเพราะว่าทัวร์เยอะมากช่วงนี้บอกอะไรไปนิดนึงนิดหน่อยไม่ค่อยเชื่อกันเท่าไหร่นะครับอ่ะนี่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูตัวอย่างอันนี้ก็คือตัวตัวไก่ของผมนะครับสมินโฮทีวีช่องนี้นะครับคือผมก็ได้ทำการเตรียมตัวกับพี่หาข้อมูลมานะครับผมซึ่งของทองทั้งหมดเนี่ยนะครับมีโอกาสตีทั้งหมดสิบห้าทีติดจริงๆนะครับผมนี่คือเคล็ดลับนะครับเราต้องไปฟาร์มของมาทั้งหมดให้ได้สิบห้าทีนะถ้าเกิดครบสิบห้าทีเราจะสามารถได้ของทองแบบการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเช่นถ้าเราอยากได้อาวุธทองก็ไปหาของคราฟมาให้ได้อาวุธทองสิบห้าทีนะครับการันตีเลยนะต่อมานะครับผมเราต้องมาดูตรงโต๊ะคราฟนะครับของที่เราจะใช้ยกตัวอย่างเช่นผมจะเอาปืนคิดนะครับเรากดมาที่วัสดุเลยครับแล้วกดสร้างการติดตามจากนั้นเลือกไปที่สิบห้าทีนะครับมันก็จะบอกของทั้งหมดว่าตอนนี้เรามีของอะไรบ้างสองอันนี้คือผมยังขาดอยู่นะแสดงว่ายังผมไม่สามารถตีครบสิบห้าทีได้นะครับแล้วสิ่งที่เพื่อนๆห้ามทำเลยนะครับผมก็คือเมื่อเพื่อนตีปืนนี้สิบสี่ทีแล้วอยู่ดีไปตีปืน เอ เค สิบห้าทีแบบนี้ไม่นับนะครับคือมันจะนับแค่ปืนเดียวเท่านั้นนะต่อมานะผมนี่คือวงเล็บนะครับผมได้ทำการครับคิดไปสิบสี่ทีต่อมามาครับ เอ เค ทีที่สิบห้าไม่ติดร้อยนะครับต่อมาผมกลับมาครับปืนคิดอีกทีนึงได้ทองเลยครับซึ่งผมมันเป็นวงเล็บนะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถตีติดร้อยไหมมันยังนับคำนวณจากปืนนั้นๆอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับแต่เท่าที่ผมทดสอบมาส่วนใหญ่มันจะนับจำนวนตามไอเทมชิ้นๆนั้นเลยนะยกตัวอย่างเช่นวันนี้ผมครับถุงมือเวลห้าสิบมาเพื่อไว้ใส่เฉยได้ฟ้ามาผมก็ใส่ใส่ไปก่อนอะว่าง่ายผมก็จะมีหนึ่งชิ้นแล้วแล้วค่อยกลับมาคราฟที่หลังอีกสิบสี่ชิ้นสรุปสิบสี่ชิ้นที่คราฟที่หลังอะมันก็นับรวมนะครับแต่ย้ำอีกทีนะครับมันคือวงเล็บนะผมไม่ชัวร์นะครับบางทีเพื่อนๆก็อาจจะมีไม่ติดกันบ้างบางทีผมก็คือตัวผมอะ ไอ ดี ผมและ ไอ ดี เพื่อนๆผมเนี่ยมันติดตลอดนะครับนับแค่สิบห้าตลอดเลยก็เพื่อนๆลองไปทำตามดูแล้วกันนะว่าจะติดกันไหมที่บอกนะครับไม่ชัวร์แต่ถ้าใครอยากชัวร์นะครับให้คราฟของชิ้นนั้นซ้ำไปเลยสิบห้าทีนะครับนี่คือเคล็ดไม่ลับแต่ตัวเกมไม่มีเขียนบอกนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาตีโชว์คุณผู้ชมไปหนึ่งทีนะครับว่ามันตีติดจริงๆไหมจะคราฟของเวลหกสิบนะครับรองเท้าเราไปดูที่ของก่อนครับว่าผมมีของครบไหมสิบห้าที ดูแบบนี้เลยนะครับอ่าของของผมครบนะครับสิบห้าทีสามารถตีได้เลยครับงั้นผมจะ craft ตรงนี้มาให้ครบห้าทีเลยแล้วกันนะครับเพราะสุดท้ายผมก็ต้องไปนั่ง craft อย่างอื่นอยู่แล้วเราก็ craft ทีละหนึ่งครั้งนะครับผมพูดง่ายคือสิบห้าทีเกลือนะครับแต่ถ้าเกิดของเราออกก่อนก่อนชิ้นที่สิบห้าคือดวงเราดีนะแล้วถ้าเกิดสมมุติของทองผมออกตอนที่หกถือว่านับใหม่เลยนะครับไม่ใช่ว่าจะการันตีนับต่อจากเป็นสิบห้าอีกชิ้นหนึ่งนะไม่ใช่คือมันจะนับใหม่เลยถ้าเกิดของทองผมออกชิ้นที่สามชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้าชิ้นที่หกแล้วแต่อะไรเนี่ยมันจะนับใหม่หมดเลยนะครับถ้าของทองออกหนึ่งครั้งอ่ะโอเคเรามาดูกันว่าจะเกลือไหมนะครับผมซึ่งผมขอให้เกลือแล้วกันเพราะผมจะเอา footage ให้ดูนะครับว่าผมตีทั้งหมดสิบห้าทีแต่ถ้าเกิดมันออกก่อนก็ไม่เป็นไรครับผมการันตีจากคำพูดเลยว่ายังไงของทองมันออกตอนสิบห้าแน่นอนครับผม test มาแล้วนะผมมี ไอ ดี ทั้งหมดสาม ไอ ดี ที่ test มาทองทั้งตัวโอเคสองทีแล้วครับดวงแย่จัดขอม่วงมาหน่อยม่วงอย่างน้อยก็ได้ขายอ่ะขอม่วงขอทองถ้าทองออกคือจบเลยทีที่สามไม่รอดครับผมทีที่สี่ครับ ม่วงมาอย่างน้อยให้ได้ขายขอม่วงหน่อย อื้อหือดวงไม่ดีเลยคือการตีของเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับคือเราจะได้มาลุ้นออฟนะครับผมบางทีอาจจะได้ออฟดีเลยนะครับที่ห้าครับผม เออม่วงมาแล้วออฟโหยออฟไม่ดีเลยครับโอเคทีที่หกครับทองออกสิบห้าก็ได้ขอม่วงเยอะๆทีที่หกครับกูนับผิดแล้ววะเนี่ยไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วพอรู้ว่ามันแบบว่าตีติดทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็ตั้งใจให้มันตีห้าทีด้วยแหละแต่ผมดวงคงไม่แย่ขนาดนั้นหรอกมั้ง ไม่ออกเลยห้าทีจริงๆอ่ะเนี่ยเอา footage เลยไงนะกะเอา footage เลยไง แล้วมันฟ้าหมดเลยอ่ะม่วงมาก็ได้เหลือแค่หกทีเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ตีไปเก้าทีละโอเคม่วงมาอย่างน้อยก็ได้ขายเหลือห้าทีครับ คือถ้าทองมาแม่งมันแทบไม่ค่อยลุ้นเลยเพราะว่าเดี๋ยวเวลาทองมามันจะเป็นประกายแสงตรงเนี้ยก่อนที่จะโชว์ขึ้นทองอีกประกายแสงตรงเนี้ยแบบรู้เลยว่าทองอ่ะเพื่อลองสังเกตดูนะตรงกลางๆตรงเนี้ยมันจะขึ้นทองก่อนนะเนี่ยไม่ขึ้นเห็นปะไม่ขึ้นเนี่ยผมดูออกเลยว่ามันไม่ใช่ทองอ่ะเดี๋ยวผมบอกให้อันนี้ดูตรงกลางจอนะเหลือสามทีเท่านั้นอันนี้ก็ไม่ขึ้นเห็นไหมไม่ใช่ทองเหลือสองทีเท่านั้นครับขอร้องเหลือแค่สองทีเท่านั้นไม่ต้องออกทองแล้วนะขอทองทีที่สิบห้าเลยนะมันจะได้เอา footage ขอทองทีที่สิบห้าโอเคไม่ทองครับผมอ่า โอเคทองที่สิบห้าพอดีเอา footage ครับผมไม่ต้องลุ้นและดูตรงนี้ครับทองจะเป็นรูปทองตรงนี้เลยนะ นี่ฮ่าเกลือครับผมสิบห้าทีแต่ก็ตามสมพรปากครับอยากได้สิบห้าทีก็เอา footage ครับโอเคครับผมทองก็ได้ทีที่สิบห้าพอดีเป๊ะเลยนะครับตาม footage เลยเรามาดูออฟตัวอื่นกันบ้างว่ามีออฟอะไรดีๆไหมอุ้ยออฟร้อยบวกนะครับผมวันนี้โอเคเรายังได้ใช้อยู่นะเนี่ยเห็นไหมต่อให้เป็นของฟ้านะครับผมแต่ออฟเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเลยนะครับเนี่ยเราสามารถโอนถ่ายมาใช้ของที่เราแบบกากกว่าเดิมได้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมดีอยู่ครับเนี่ยการ craft ของเราก็จะได้ลุ้นแบบนี้แหละครับก็สนุกสนุกหน่อยนะโอเคเป็นยังไงกันบ้างผมกับคลิปหาของทองใน อี พี นี้นะครับก็เดิมย้ำเหมือนเดิมคือผมไม่ได้หมกนะถึงจะรู้เรื่องแต่ก่อนมาเยอะกว่านี้แล้วหรืออะไรเงี้ย แต่คือมันไม่ได้หมกเว้ยผมต้อง test ให้มันแบบชัวร์ก่อนก่อนที่จะมาบอกนะครับเออเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวแบบบอกอะไรมั่วซั่วเดี๋ยวแบบมีปัญหาอีกนะครับผมโอเคใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆอย่างนี้อีกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านี้บ๊ายบายครับผม